สวัสดีครับ วันนี้เป็นยกตัวอย่างให้ให้ดูนะครับสำหรับลูกค้าที่ส่งหูมาแล้วก็แจ้งอาการเสียคือเสียงดังเบานะครับ วิธีตรวจเช็คนะครับว่าเกิดจากอะไรนะครับ วิธีง่ายนะครับ ใช้มือถือหนึ่งเครื่องนะครับ เปิดโหมดไฟฉายนะครับ แล้วก็ส่องขึ้นนะครับนำหู AirPods ที่เบาครับ จี้ตรงไฟฉายครับ แล้วก็ส่องด้านข้าง เห็นไหมครับ ในรูตะแกรงตันเลยนะครับ คือแทบมองไม่เห็นเลย อ่ะ เรามาดูกันหูปกตินะครับ หูปกตินี่ อ่ะ เห็นไหมครับ หูปกติจะมองเห็นนะครับ เป็นรูสองข้าง อาการนี้คือรูตะแกรงของหูฟังตันเกิดจาก อ่า คราบเหงื่อ คราบ อ่า ไขมัน คราบขี้หูเข้าไปตันนะครับ ถ้าแบบนี้ดูแลง่ายครับ แต่ถ้าเราดูตรงจุดนี้แล้ว แล้วยังโล่งอยู่นะครับ แสดงว่าเราตอนเราเช็ดเราใช้น้ำยาบางชนิดแล้วไหลลงไปที่ อ่า ลำโพงหูฟังนะครับ ทำให้ลำโพงเสีย ถ้าแบบนั้นจะซ่อมแพงนะครับ เพราะว่าขั้นตอนการทำค่อนข้าง ค่อนข้างยุ่งยากนิดนึง โอเคครับผม